ລູກຊິໃຫ້ໄດ້ບໍ່ເນຍ ໃສ່ຫຍັງເດ້ ໃສ່ຊີ້ນເດ້ ໃສ່ຊີ້ນໝູເດ້ ໂອ້ໂຫ ຊີ້ນໝູກໍໃສ່ອີກ ສາລີເຮັດຫຍັງສາລີ ນ້ອງມ້ຽນເຮືອນແລ້ວບໍ່ ນ້ອງມ້ຽນເຖິງເຮືອນແລ້ວບໍ່ ຍັງພັນມ້ຽນເທື່ອ ມ້ຽນແລ້ວ ເຮັດຫຍັງຊັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນເທື່ອ ຄົວກິນຢູ່ ນ້ອງເຮັດຫຍັງກິນ
ຕົ້ມຊີ້ນໝູປ່າ
ໂອ້ ຕົ້ມຊີ້ນໝູປ່າ
เลย
ເອົາ ມື້ວານນີ້ກໍຕົ້ມຊີ້ນໝູປ່າ ອັນ ເກົ່າມື້ວານນີ້ຕິ
โดย อันเก่าน่ะอ้าย
ກໍອຸ່ນກິນຄືນ
อุ่นขึ้นเลยอ่ะ
ສາລີໃສ່ຊີ້ນໝູປ່າ ສາລີ ໝູປ່າອັນພໍ່ຄິງມາໃຫ້ນີ້ ພໍ່ບຸນໄທເນາະ
ไทยบ่แม่นพ่อเฮาหรอกอ้ายอันอ้ายคน
สบายดีครับผู้ชม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งน้องมุก <laughs> เบิ่งเอวเอ็กแก อ๋อโถูมาพี่หาสติ๊กเบิ่งเด้
มา
ติ๊กเห็นบ่ติ๊ก ไอเอ็กน่ะ <laughs>
เมื่อคืนนี้มันบ่กินได้ละเบียร์
เมื่อคืน
หม้อจะแจ้งมันจังกิน
บอกกินมันก็เจ๋งนะน่ะรับเลย
หลับเลยบ่เอ๊ะตัวเองเมา
ที่มันเมาแหละ
แจ้งแล้วมันจัง
ให้
นึ่ง
แจ้งเลยอะไรเงี้ยก็กินหรอก
นึ่งปุกเฮานึ่งข้าวแล้วมันจังได้มันกิน
มันนี่ขึ้นนี่อ้าวได้ยินเขาเอิญเจ้าวากๆอยู่ว่าให้ปลุกเขาปลุกลุกนึงเข้า
อันนั้น
เขาแก่ส่งเฮาแต่เขาแก่ไปได้
พระเอิญ <laughs>
จูเขาแก่ส่งเฮาแต่เขาแก่ไปได้ เฮาหู
พากันพะโลแกส่งกันอยู่
ไอ้ก็ได้ปากค่อยเบิดเดี๋ยวนี้มันนุนว่าเนี่ยมาเราเอ้า อีบักดุนดาค่อยบ่ดาเฮาแล้วก็กินเมาซ้ำอันซ้ำพวกนั้นนะแล้วก็เฮาอันนอนเนี่ยเขาเบิกเอาบิดปากค่อยแล้ว ปากค่อยแล้วนี่เหรอ
ก็แกส่งเจ้านี่
ไปแยกว่า ออกมาค่อยจะแยกอยู่ อาจจะบ่
ยังพากันเฮ็ดแนวนั้นบ่เฮ็ดโอ้บัดน้าเลย
อู้มันน่านี่บ่มันนอนน่ะเนาะแล้วพุดคุยนะ
หัวหน้ามันบอกคืน
อู้บ่ดีเนาะ โอ้พุดคุยน่ะเนาะ
บอกกันเด้อบัดน้าบ่เฮ็ดแล้วสิได้อายเขาโอ้เฮ็ดความบ่มี
ก็บ่มีแล้ว โอ้ก็ตายบ่ย้อนน่ะนะแล้วพุดคุยน่ะเนาะ บ้านนั้น เฮ็ดจังเด้อนั่นปะว่าน่ะ ปะคุยปะห้ำเด้อเบิดเอาว่า
เมาบ่ฮู้เมื่อปานนั้นเจ้าก็ได้
บ้าได้แห้งแต่ว่า อู้ยบักคุณบักที่แท้เอาว่า
โดย
เนาะ
นี่แหล้วพอ
มา
มัน
มันนึงไอเอ็กไปชื่อช่วงชีวิตนะบ่มีแล้ว มันช่วงปะเวอปะว่าเนี่ยนะ
จะส่งเปอร์ปะว่า
เออ
แล้วไอ้เอ็กซ์ไปซื้อส่งสลิป
เออช่วงชีวิต
ไอ้เอ็กซ์มีเงินบ่
ไปเสียเอา
ไปซื้อเอาไป
เสียเอาตอนนั้นน่ะมันค่า ไปที่ไปเด้
ย่างไปตี
อย่าง
ย่างเอาบ่มีรถเด้
แล้วมันรถ
โอ้เพิ่นสิไปซื้อส่งสลิปนุ่งกระโปรงปะเวอร์ปะว่าเหมือนกัน
บ่มีอันน่ะไปไอ้บุญน่ะอีแก้วมันบ่มีอันน่ะไปส่งสลิปบ่มี ไปซื้อ
เอ็งย่างไปเองเนี่ย ไปป้าแบบดอกมันเข้าสิบ่ทวงเหรอ <laughs> บ่าวเอ็กมันเสือสุดนั่นไป พุ่นน่ะย่างก็ย่างคือซาลี่เด้ ไปรีบๆแล้ว ลอยรอดเนาะ แล้วกดกระเหือนนี่ เนื่อยรอดนี่ จะอยู่กดกระเหือนแล้ว อ่ะ กดกระเหือนให้แม่เนี่ย มีดน้องเป็นฟดแล้วติ๊ก ป้งแล้ววะ ป้งแล้วบ่มิกอ่ะนั่นมีนะ บ่ฟดเถอะ อย่าบัวมาคนไหมลูก นี่จองนี่ จองนะ คนแล้วเนี่ย ออกซาสนะลูกลูกสิให้ได้มั้ยเนี่ย ใส่ยังเด้ ใส่ซีนเด้ใส่ซีนหมูเด้โอ้โห ซีนหมูใส่อีก สลีเห็นยังสลีอ่ะ น้องเมียนเฮือนละบ่ น้องเมียนถึงเฮือนละบ่ ยังพันเมียนเถอะ เมียนแล้ว เห็นยังสนะบ่เมียนเถอะ ขอกินอยู่ น้องเห็นยังกิน
ต้มชิ้นหมูป่า
โอ้เต็มเส้นหมูป่า
เลย
เอาเมื่อวานนี่ก็ต้มชิ้นหมูป่าอันเก่าเมื่อวานนี่ตี
โดย อันเก่าน่ะอ้าย
ก็อุ่นกินคืน
อุ่นขึ้นเลยอ่ะ
สลีเทซีนหมูป่าสลี หมูป่าอันพอคิงมาให้เนี่ยพอบนไทยเนาะ
ไทย บ่แม่นพ่อเฮาอ้ายอันอ้ายคนไทย
เอาไทยเอาให้เนี่ย
มา
พอคิงไทยบ่มาเนาะ
ว่าเอ๊ะไปหยัง
เราไปซื้อทรงไปซื้อสลีปเราบ่มีอันนุ่งเรานุ่งกระโปรงคือน้องเนี่ย <laughs> ตามยามคือน้องเด้นะ โอ้สลีใส่สุดเซ็กซี่เด้อบัดนี้เด้องามงามแต่เช้า เมื่อคืนนี้ก็งามตอนคืนเนาะ แต่งเอาเพื่อเบิ่งเด้ ทางแยกแต่งนะ
แต่งนะ
ทางแต่งตอนคืนซะนะ <laughs> เป็นงามตอนดึก เมื่อยเบิดเมื่อยฟังเพลงแล้วตี้ไอคูนน่ะ อ้าวใครยังออกมาหมดแล้วซะนะ โอ้ยเขาไขประตูป่าไว้หั่นน่ะ ก็แนวนี้ก็มันก็สะอาดสะอาดขึ้นมาแด่ช่วงเท้าเนี่ยอย่าสะหัวอันนั้นน่ะ อย่าสะหัว อันปลาแดกอันนั้นจะไปไว้ลุ่มพุ่นเด้อปลาแดกกับน้ำปลาเด้อ ไปไว้เฮือนครัวพุ่นบัดเจ้าเอาไปบัดลงไปเอาไป ไปใส่กินอยู่ลุ่มพุ่น
เลยอัน
<laughs> ไข่หมดแล้วหนึ่งไข่น่ะ ต้มมีกินเอาเด้อ มันมีอยู่ลุ่มพุ่นน่ะ แม่เฒ่าแพทย์กินบ่มีนะ
แกน
เมื่อวานนี้นะกินไข่นะพุละแกนช่องแกน
เอาอีแพ้ช่องแกนเด็กมาอยู่ใจเด็ก
คำน้อยเนี่ยคำน้อยกับแบ่งให้เราเด้ แล้วมีเด้บ่กินนะมีนะ
มีที่ไหน
บักมีเนี่ยอยู่ลุ่มเอาไว้ลุ่มมันตี ในห้องวะเนี่ยบักอะไรเนี่ยเนาะกินตัวเมียนเด้อ
เด็ก
บ่ยาก หมูป่าเดี๋ยวเขาหาบ่พอคิงอันพ่อบุญไทยเอาหาบ่หมูป่าน่ะเพิ่นแบ่งให้ละลัง ผู้ละน้อยผู้ละน้อยกินต้มหมูป่าเอาเนาะเอาไปครับเอามาให้แพทย์กินเด้อ มาให้เรากินเด้อ ต้มแล้วบ่บ่ได้ต้มเทื่อ หมูป่าน่ะ บ่มี
บ่มี ติ อีเลียนนะ
รีบมีน้อยเดียว พ่อบุญไทยบ่ให้เจ้าน่ะ
ก็อีนั่น ลีเอาไป เมื่ออัน ประมาณ
สองอัน
ติด อยู่
ติดได้น้อยเดียว เจ้าเด้ บ่อยาก อ้าวบ่อยากก็บอกให้แม่เฒ่าแพทย์กินนำเด้ <laughs> ตัวเองบ่อยากแล้วบ่เอา อยากให้แม่เฒ่าแพทย์เอาเนาะถ้าแพทย์ก็อยากกินติ มันก็บ่อยากอีก บ่อยากแต่ว่าหมูป่าอยู่บ่อยากก็ได้โดนๆกินเทื่อนึง ໂອ້ ເຄີຍຍັງກັນ ເບິ່ງ ເປັນເລາະລົງລຸ່ມເບິ່ງ ໂອ້ຍ ເສຍເພງອີກແລ້ວ ອ້າວ ເປີດເພງດຸແທ້ຫວາ ມັນບໍ່ເຟືອງເພິ່ນອະນາໄມ <coughs> ອໍ ເອົາລັວສຽງເພງກ່ອນ ຕັດສຽງເພງ ຕັດສຽງເພງ ເອັງລຸງພຸ້ນເອົາ ຕັດສຽງເພງ ເຮັດຫຍັງເຟືອງ ບັກເຟືອງ ບັກເຟືອງ ເຮີ້ຍ ມີຫ້າວອັນນີ້ ອັນນີ້ໝາກຫຍັງເກາະ ໝາກຖົ່ວຫວາ?
ອັນນີ້ໝາກຖົ່ວ.
ດຽວຈະລຸກຍາວຈັກມັນຕິ ມະເຂືອກໍມີບັກຫຼາຍ ນີ້ເຂົາບໍ່ຫັກ ບໍ່ ເຂົາເກັບໄປກິນເດ້ ຮະ ບໍ່ຢາກແລ້ວກ່ອນນີ້
ເຂົາບໍ່ຢາກ
ກິນຫຼາຍແລ້ວເນາະ <laughs> ຄືເພິ່ນຄືໂຕນີ້ເວີຍ ກິນຫຼາຍໆກໍບໍ່ຢາກກິນແລ້ວເວີຍ. ຂະໜົມຕອນນ້ອຍໃຫ້ມັນໃຫຍ່ດ້ວຍກັນນັ້ນເນາະ. ເອົາ ເຮົານີ້ຄຸ້ມຍັງຫຍັງກົ້ນນີ້
ອັນນັ້ນພວກໝາກບວບມັນບໍ່ອອກ. ມັນບໍ່ອອກ.
ອັນນັ້ນເຈົ້າຄືບໍ່ຊອບບັກແຕງມາໃສ່ຜັກກາດ ຈະປູກໃສ່
ຜັກກາດ
ບໍ່ໄດ້ປູກເທື່ອ.
ໄປເບິ່ງແມ່ອອກບັກຫຼາຍ.
ອັນຜັກກາດ ອັນກໍຊື້ມາໃຫ້ສຸດແລ້ວນະ.
ຕັ້ງແຕ່ນີ້ແມ່ນໝົດແຫຼະ ໄປພຸ້ນນະ.
ນີ້ຫວາ?
ໃສ່ໝົດເລີຍ.
ເຮົາບອກເທື່ອຫວາ?
ອອກວ່າ
ໃສ່
ຈະແປງ.
ຜັກບົງນີ້ກໍປູກເປັນແຖວງາມເດ້ກ່ອນນະເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ມີກິນເນາະ
ກິນ
ກໍມີ.
ອ້າວ ຫວ່ານກັນມາຢຽບລີ້ນລາວຊັ້ນນະ ແກ່ນເຮຍສຸກະ
ມາ
ໃສ່ຕົວປູກກະແທຢູ່ໃສ ຈະຫວ່ານເອົານີ້.
ຄ່ອຍຫວ່ານ ນີ້ມັນອອກແລ້ວ ນີ້ ໄປຂຶ້ນນີ້.
ຫວ່ານຫ້ວຍໆໄປເລີຍ. ດິນນີ້ບໍ່ສັບງາມໆເດ້ ຍັງວ່າຫວ່ານສະໄປຊັ້ນນີ້ນະ.
ສ່ວນເຂົາສັບບໍ່ມີຜູ້ໄປເດ້ນີ້. ອັນນີ້ມັນໝົດແຫຼະ ກິນ ຕັ້ງແຕ່ນີ້ແຫຼະ ໄປພຸ້ນແມ່ນໝົດນະ.
ຫວາ ເບິ່ງແຕ່ມັນຊິ ເອົາ ແລ້ວຄົນມາຢຽບຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ຢູ່ບໍ່ຢຽບຕິ?
ຢຽບວ່າ ຢາກເຂົ້າໄປຢຽບ.
ໂອ້ຍ ວ່າເຮັດຕາມມີຕາມເກີດໄປຊື່. <laughs> ນີ້ກ້ວຍບ້ານຕິນີ້?
ກ້ວຍບ້ານນີ້ ອັນນີ້ກໍມັນເກັນ
ນີ້ຫວາຍນີ້
ຫຍັງ ອັນນີ້ມັນ
ບຸນ
ບໍ່ແມ່ນ ອັນກົກຄໍ. ຂ້ອຍສັ່ງບັກນຸ່ນເອົາມາໄດ້ຫົກເຈັດກົກ.
ປູກໄກກັນໄດ້ບັດມັນຍ່າງມາ.
ຕົວນີ້ແຫຼະຄັບ
ຕົ້ນຄໍທີ່ເຂົາກິນຢູ່ປ່ານະ.
ຄໍອັນຕົ້ນນີ້.
อันนั้นก็แม่น
แม่นวะ
อันนั้นมะพร้าวตีนั่นน่ะ
บ่พูนะ
เออ นี่ต้นมะพร้าวยังน้อยตะแก๊กมะพร้าวนี่นะ
มะพร้าวนี่มะพร้าว
พร้าวไฟพร้าวเตี้ยนะ
เออ
นี่มันมักทั่วเนาะนี่เนาะ
โอ้ยถั่วละ
เออ
ตัวนี้มันมัก
อันนี้มันหัวอันวะ เผือกวะ ต้นเผือกวะแม่นเนอะ อันนี้ก็ต้นมะคอนี่เนี่ย
แม่
เอาละบ้านมันไปซะหมด
บ่นุ่นตัดทิ่ม
เออเอามายากโอเนาะ
นี่มันวาง
ตรงนออยู่ตี
นี่
ขันยอมขึ้นแล้วก็ได้เออสำคัญตอนนั้นพูดแหละ เพื่อนเอาคอมาปลูกไว้นี่ไว้เก็บอยู่พี่เนาะ <laughs> ยังมากินอยู่พี่เลย อันนี้มักทั่วมัดในคางตรงนี้นะ
เออมักถั่วละ
เอาแล้วมักแตงอยู่ใส่
นี่มักแตง
เออตอนนั้นมักแตงเนาะ โอ้มันตรงนี้
ห้านานเพิ่นได้มักแตง ตัวนี้ตัวนี้
มักแตงเบิดบ่เนี่ย
โดยโดย แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้
แล้วตัวนั้นแม่นยังสนะสวนพุ่นเด้
ตัวนี้มันอันน่ะเอิ้นมันหมักบวบตัวนี้
เออ
ตัวนี้มันหมักบวบตัวนี้มันหมักบวบ
มักบวบมัดซ้ำอันน่ะ
โดยโดยโดย
มักแต่ฝั่งนี้
เออหมักแตงห้าแถว
1 2 3 4 4อยู่หนึ่ง สี่แถว แล้วนั้นบ่ได้ปลูกแถวพุ่นน่ะ
อันนั้นแท้ สองนานอันประกาศสองนาน
ผักกาดก็ปลูกอยู่พุ่นเด้
อืม
ปลูกหลายแถวผักกาดเนี่ย
หลายบ่อน
โอ้นี่เบียร์มักหมีเนี่ยเนาะ มักหมีมักม่วงโอ้ ปลูกตามแดนนี่เนาะแดนมันอยู่นี่เนาะ
แม่น แดน
ไปพอดพุ่นหวะ
นี่ คือตัวนี้มานี่เนาะ
เออ
นี่เขาว่ามันนั่นเจ้าของมันว่าเอาว่าเขากายแดนได้
เออ
เขาบอกเขาย้ายย้ายเลย
ย้ายตัวใด
ย้ายอันนา
เบี้ยใหม่นะ
เออเบียร์ใหม่เนาะ
โอ้ย
มันคือซื่อๆหลักอันนี้แหละเขาว่า
พี่
เออนี่สายเพีย
นี่เลยพี่
เออ ไปถ้าเขามาเนี่ยจะย้ายละอันนา
เออเอาแล้วก็ย้ายเขาเอาเบิ่งตัวจริงครับว่าตัวนี้ก็ย้าย มีแต่ส่วนนั้นที่ย้ายย้ายตัวนั้นเขาให้มันเรียบซื้อครับ
เขาย้ายขึ้นมาไว้ที่
โอ้มีมักใหม่แล้วเด้มักม่วงมัก มีมัก โอ้ได้หลายอย่างเนาะ โอ้ก็เป็นนี่มันก็ต้องให้กินแล้วนี่ซิดานี่เป็นปลูกหวะหรือว่า
แม่นว่าเขามาแต่สัญญามา
เออ
เขาเท่ามาเอา
โอ้งู งูยังอันเนี้ย งูทองงูคอแดงบ่แม่นแม่นโอ้ ลูกมันเนาะเนี่ย อันให้ลูกสิแล้วก็เต็มนี่แหละ ไก่
นี่ออกลาย
อันนี้ก็แม่นนี่
แม่นว่า จักเลยลุย
จะว่านซะนี่หมดเลยนะ
ค่อยกับปีนมันนั่น
เออปีนแล้วว่านซะ อันนั้นก็แม่นหมด
แม่นว่า
ฝั่งนั้นบ่ปิดดี
บนนั้นทางนั้นบ่ได้ว่าแกนมันหมดก่อนมีแต่ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ของใส่ไก่ลึกขนาดเนาะเดี๋ยวผ้ามาใส่ก็ได้เหรอผ้าบัตรมาใส่เนาะ อันนั้นก็จะได้ล้อมหัวไว้หมดอยู่ดอกบัดนั้นล้อมพอบ่ให้บุญรอดมันตกแต่ก็บ่มาดอกบุญรอดมาพี่นะ แต่ก็กันไว้เนาะกันไว้ดีกว่าแกะ อ่ะก็ฟังนายไทยบ่ไปเย็บแล้วเนาะอันนี้เจ้ากวนยังหานำมันลงมาพี่
เออ
บ่ทันไปห้องพี่ไล่
อันนั้น ไม่ว่าเขาโทรมาพุ่นก็ว่าบ่เฮอ นำยานขี้ไก่นำจะไล่ไปเข้าอันนี้นะเขาว่าอ้วยเขา
เออ
มันยังก็อันอยู่สหรัฐ
แล้วกวนปะไว้
แม่
อันนี้บ่แม่นตีเนี่ยจะบ่ได้ว่านตีเนี่ย
เอออันนั้นแม่นว่า
อ้าว เราพากันมาเย็บลิ้นกับว่านเป็นจุดเด้อโอ้เฮ็ดเป็นหน้าดีๆไม้ไว้เด้อโอ้ แล้วเย็บสะเย็บสานก็อีบ่ขึ้นโอ้ ขึ้นเท่าใดกินเท่านั้นก็เพราะว่าแก้นเรือ <laughs> แก้นประกาศเรือ
ตัวนี้ว่าตัวนี้มา ฮอดหัน
นะอันใดก็เริ่มสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโอ้คันตัวนี้โป่งขึ้นแล้วก็งามขนาดแหละ ถ่ายคลิปถ่ายหยังทุกคนก็เบิ่งก็คัก ต้นกล้วยต้นอ้อยขึ้นหมดแล้วก็โอ้ เป็นโฮมแล้วเนี่ยดินก็สิบ่ฮ้อนหลายแล้ว โอ้นั่นไก่บ่กินผักหลายเนาะมันยังอาหารหลายอยู่ติ
ไม่จำเป็น
เออ คงบางอย่างงานมะกล้วยมะกล้วยก็เป็นแถวแบบนี้เนาะเออต้นกล้วยเขาปลูกแถวนี้แถวไหน มาตัวนี้ ต้นพร้าวปลูกแถวนั้น โอ้นี่จะเอาทีมเดิมมักดินใหม่อยู่เด้อแม่นบ่ หักซ้ายดีๆเด้อ กินยอมนี่ก็แซ่บกว่าเนี่ย มันขึ้นมานี่เลย มักดินฟ้า ตัวนั้นก็ย่างดีอยู่นั่นนะ ปะไว้เอากินมากมัน แพงเลย
นะตัวนี้ มันได้ลูกสตีเป็นมือตักให้ ว่าติ
มันลุกแล้วนี่ มันติดแล้วนี่ไอ้นู่นนะ
ติดแล้ว
ไอ้นู้นบ่เป็นไอ้นู้นเนาะเฮาเสียงคนลาวเว้าหั่นนะ
เบียร์ส่ง
หลายคนก็สิว่าไอ้นูนไอ้นูนบ่เป็นไอ้ใดอายอายนูน อายก็คือคำเนียนหน้าที่เคารพกันนั่นแหละผู้ใหญ่กว่าเขาก็เลยเอิ้นอายบางทีก็น้องก็เอิ้นอายก็มี
ก็คนกินมันหลายแถวอ่ะ เก่งแถวอ่ะจำเสียงกับปากกำลับเอ้ย
เขาเฮ็ดอันน่ะ โอ้อ้อยนี่ก็งามใหญ่แล้วเด้เนาะอ้อยเนาะบ่นำมาปลูก 3-4 ซุ่ม มันก็เกือบครบแล้วว่ามักไม้อยู่นี่น่ะทั้งอ้อยทั้งกล้วย มักไม้ต่างๆ ปีหน้านี่เริ่มถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วเริ่มเป็นตาอยู่ตากินมาแล้วเนาะอันใดก็ได้เนาะ
ແລ້ວແຕ່ບອກມັນນຳຊື້ຊີລີເຮີ ປູກຊີລີ ຍັງວ່າງທີ່ນີ້ນະ ຢາກປູກຊີລີຫວານນະ
ໄປກິນນະເນາະ
ຢູ່ເທິງຫັ້ນ
ແລ້ວກໍປູກແຖວເທິງຫັ້ນເດ້ນະ
ກັບແຖວຕະນັ້ນແດ່ ກັບອັນຢູ່ເທິງພຸ້ນນະ ເຮົາຕຸດດິນຫັ້ນມັນປະວາງຖິ້ມລະລາ ໄປປູກຊີລີຫວານ ອອກຂະໜາດນັ້ນ
ດຸດຕົວໃດ
ບ່ອນເຂົາຕຸດເທິງຫັ້ນນະ
ຈົກມານະ
ຄັນປູກສາລີນີ້ເທ່ສຸດຍອດເລີຍ
ໂອ້ ເປັນເດີ່ນຈອດລົດຢູ່ປູກຊະໄດ
ນະ
ເປັນເດີ່ນຈອດລົດ
ບໍ່ ລຸ່ມພຸ້ນນະ
ເອົາ ມັນເຂົາຈົກມາຫັ້ນນະ ຂ້ອຍຊິປູກເຮືອນນີ້ນະ
ປູກເຮືອນມັນຍາມປີເດີ ຂ້ອຍປູກເຮືອນນະ
ປູກກ່ອນຊິ
ເກີນເຮົາເບິ່ງລຳດັບ 2 ປີ ຊິປູກບໍ່ <laughs> ປູກບໍ່ອັນ
ບໍ່ ເຮົາກໍມາປູກ ອັນປູກແຖວນີ້ກໍໄດ້ ອັນແນວກິນນະ ພໍວ່າໄດ້ໜຶ້ງ ບ່ອນນັ້ນເຂົາເຈົ້າປູກໃສ່ບ່ອນຜັກກາດເຈົ້າຫັ້ນກໍໄດ້ນະ ມັນກໍບ່ອນລຽບບ່ອນຜັກກາດຫັ້ນ ເຮັດໄດ້ອີກ ບ່ອນວ່າງຫັ້ນນະ ສາລີນີ້ບໍ່ໃຊ່ຈະປູກຫຼາຍກໍໄດ້ນະ ປູກໜ້ອຍດຽວມັນກໍໄດ້ກິນໝົດແຫຼະ ຫາບໍ່ນຳຊື້ ແລ້ວກໍບ່ອນອັນນັ້ນ ບ່ອນສັ້ນໂຕຂອງໃສ່ໄກ່ຫັ້ນນະ ປູກລຽບໄປຫັ້ນ ໂອ້ຍ ສຳພັນນັ້ນ
ສອງແຖວ ປູກຈັກສອງແຖວສາມແຖວ ໃສ່ອັນນັ້ນ ຄຸມລະເມັດ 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 ແປ້ງ ມັນປາດດິນລະລາ
ມັນກໍໄດ້ກິນໝົດແຫຼະ ສາລີນະ ໄວ້ໜຶ້ງກິນ ຮອດຍາມມາກໍເອົາມາໜຶ້ງກິນບໍ່ ປີກາຍເຂົາກໍໄປໜຶ້ງ ດຽວເຂົາປູກບ່ອນດຽວ ດຽວເຂົາກໍປູກໃສ່ເດີ່ນນີ້ແຫຼະວະ ປີກາຍນີ້ນະ ປູກໃສ່ນີ້ແຫຼະ
ອັນນີ້ຜັກຫອມກໍລຸ່ມຢູ່ອັນເຂົາເຮັດໜອງປາລຸ່ມຜັກຫອມນະ ປາດ ຜັກຫອມ
ຂຶ້ນແລ້ວນີ້ ໄປເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ຍ່າງໄປເບິ່ງ ມາ ດຽວປິດຄລິບນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ ສະບາຍດີ.